สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ วันนี้กินข้าวข้างทางคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ
มือกับเขายัง
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
กะเพราถาดไข่เยี่ยวม้า ได้ยังเนี่ย
ฮอทดอก
ฮอทดอก
กรอก
ไส้กรอก
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่ดาว
ไข่ดาว
กับข้าว
ราดข้าวต้มหมูอุปกรณ์ข้างเคียง
ต้มหมู แล้วก็แตงกวา
แตง <laughs> นี่ครับ นี่ก็คือ
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม ได้กันนะครับเนาะกะเพราถาด ซื้อร้านชื่อว่ากะเพราถาดก็มีกับข้าวหลายอย่างอยู่ครับเนาะอย่างอื่นก็มีนะครับเนาะจะเป็นต้มเล้งต้มหยังก็มีรายการอาหารมีครับนี่ครับ นี่คือรายการอาหารครับ นี่รายการอาหารครับ ป๊าบว้าวลมพัด แต่ว่าอันนี้ผมสั่ง หมูกระเทียมครับมีอุปกรณ์ข้างเคียงคือกันนะครับเนาะไข่ดาวกับฮอทดอกนะครับเนาะแซ่บครับ มานี่กับบรรยากาศรถแล่นส้นซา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 น โอ้โหข้างเต้นรถโอ้โหเพลงก็ดังตา
ไปรีวิวอัน
อยู่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
อยู่ใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ คือว่าสั่งมาเป็น
เอาไม่ลอยมากก็เอาเลยเหรอ
ขอก่อนนะครับสิ <laughs>
เอาก้อนคือผม ของโต๊ะไหนผมขอก่อนนะครับ
โอ้คงสีไทยไม่ได้โดนหรอกครับพี่น้องเสียงเพลงมาแล้วบัดนี้ตายตายตาย <coughs> ต้องเว่าดังๆครับกบเสียงเพลงไม่ยินเสียงเพลง <laughs> ครับติดถนนนะครับ แลนจนจานจนจานเลยครับกะเพราถาดลางกะเพราถาดติดถนนครับ ถาดยังไงเลยครับกินยังไงแถมมันเหลือเนี่ย ชิมมันแซ่บปะ
มันต้องกินข้าวเหลืองด้วย
ฮะ
ต้องกินข้าวเหลืองด้วย
<coughs> ข้างถนนร่มเย็นดีพี่น้อง รถแล่นซนซานซนซาน
เวลาช้าๆช้าๆข้าวคลุกฝุ่น
<laughs> ก่อนถึงไฟแดงเฮงครับ เฮงสุดๆเนี่ยครับโรงแรมเฮง อ๋อคือว่ากินเนี่ย
ไม่จับ
<laughs> ต้องงาน ทำนี่แหละครับพี่น้องปองไปสุขุมทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการพบนะครับเนาะ สวัสดีครับ